โครงการของเราเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ได้ใบขับขี่ด้วยนะคะซึ่งออกโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็สยามคูโบต้าซึ่งสามารถนำใบขับขี่นี้นะคะไปไปใช้ประกอบอาชีพได้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจากปีนี้นะคะที่มีสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะนำโครงการนี้มาทำต่อนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะรวมถึงถ้าเขามีอาชีพตรงนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองเราก็ มาชักชวนพันธมิตรนะคะได้มาร่วมกันใหม่ในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ จากวันนี้นะคะที่เราได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นพันธมิตรจากองค์กรต่างๆนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นจากทางบริษัทเจียไตนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทบริษัทเจียไตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีทางการเกษตรนะคะเราก็มองว่าในเรื่องขององค์ความรู้นะคะทางด้านพืชผักนะก็จะมาช่วยต่อยอดในเชิงของหลักสูตรได้นะคะส่วนทางทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะที่มีความใกล้ชิดกับทางภาคแรงงานอยู่แล้วนะคะเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมาช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้โครงการเนี่ยสามารถมีได้การตอบรับที่ที่ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนของทาง Courseware นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในธุรกิจการให้บริการ การเรียนแบบออนไลน์มาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับทางสยามคูโบต้าเองนะคะก็ถือว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้มามากกว่า สี่สิบ ปีนะคะเราก็มีนวัตกรรมการเกษตรนะคะรวมถึงเรื่องขององค์ความรู้การเกษตรแบบครบวงจรนะคะหรือที่เราเรียกว่าคูโบต้า Agri Solution นะคะก็มองว่าจากการผนึกกำลังทั้งสี่พันธมิตรของเรานะคะน่าจะช่วยทำให้โครงการนี้นะคะสามารถสามารถขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลนะคะ สำหรับหลักสูตรนะคะที่เราได้จัดในปีนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสองหลักสูตรใหญ่ๆนะคะอันแรกก็จะเป็นการฝึกทางด้านการขับรถก่อนนะคะการขับรถเนี่ยเราก็จะมีสองหลักสูตรย่อยนะคะก็จะถือว่าเป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะคะกับหลักสูตรระดับมืออาชีพนะคะ หลักสูตรระดับเบื้องต้นของเรานะคะก็จะเป็นการเรียนรู้ทางทฤษฎีก่อนนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรเบื้องต้นนะคะได้ได้สอบผ่านนะคะก็สามารถที่จะไปเรียนหลักสูตรในระดับมืออาชีพได้นะคะซึ่งถ้าผ่านหลักสูตรมืออาชีพแล้วเนี่ยเราก็จะมีใบขับขี่ให้นะคะ ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็นองค์ความรู้ทางด้านทางการเกษตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมเพื่อที่อยากจะให้ผู้ที่มีความสนใจนะคะในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะหรือว่าเรื่องของการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้นะคะรวมถึงองค์ความรู้ในเรื่องของการเพาะปลูกนะคะพืชต่างๆแล้วก็เรื่องของการคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆทางภาคเกษตรที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ก็มองว่าหลักสูตรต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโควิดนี้นะคะ
เรียนอย่างนี้นะครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานทางราชการ นะครับบทบาทหน้าที่ก็คือแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการประชาชนนะครับ ภารกิจก็ปรากฏอยู่ในชื่อกรมก็คือเราพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เรามีหน่วยงานของเราทุกจังหวัดทั่วประเทศประมาณเจ็ดสิบกว่าเกือบเกือบแปดสิบแห่งแล้วนะครับ ภารกิจของเราก็คือฝึกอบรมฝีมือแรงงานเราไม่เลือก ว่าจะเป็นแรงงานในระบบหรือนอกระบบนะครับในระบบก็จะมีประมาณสิบล้านคนที่มีประกันสังคม นอกระบบก็อีกสามสิบล้านคนนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ แรงงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับในภาคเกษตร กรณีของการร่วมมือกับคูโบต้าเนี่ยก็จะเป็นแรงงานนอกระบบเป็นสำคัญนะครับที่ทำงานในภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งเราก็มีความพร้อมนะฮะเรามีความยืดหยุ่นสูงในการทำงานก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยน คือปรับหลักสูตรได้ให้สอดคล้องกับความต้องการนะครับ เมื่อทราบว่าได้ร่วมกับทางคูโบต้าเนี่ยคูโบต้ากับกรมพัฒนาฝีมืองานเนี่ยมีความต่อเนื่องในความสัมพันธ์ที่ร่วมงานกันมานานแล้วล่ะเมื่อปีที่แล้วที่บ้านบึงผมก็เป็นคนไปลงนามเองโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการท่านท่านท่านก่อนนะครับ ก็ก็เป็นเป็น แค่เป็นประธานนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการ ร่วมงานกันในเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องของการขับรถอยู่สี่ประเภทแทรกเตอร์รถขุดรถเกี่ยวข้าวรถดำนาเนี่ยทำนองนี้นะครับที่ผ่านไปแล้วก็ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยนะสามสามร้อยกว่าคน แล้วของกรมพัฒนาฝีมืองานซึ่งมีความแตกต่างก็คือเรามีอีกงานนึงซึ่งสำคัญก็คือว่าเรื่องของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ คำว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจะเป็นการทดสอบความรู้ทดสอบทักษะในสาขาอาชีพนั้นๆนะฮะแล้วมันก็จะไปผูกโยงกับค่าค่าแรงหรือว่าค่า ก็เรียกค่าจ้างนะฮะค่าจ้าง เมื่อผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเนี่ย ก็จะต้องเป็นภาระให้กับผู้ประกอบการที่เป็นนายจ้าง จะต้องจ้างตามอัตราที่กำหนดนะครับซึ่งในสาขาภาคเกษตรก็มีหลายๆสาขา ซึ่งซึ่งเรามีการกำหนดมาตรฐานแล้วต้อง ทดสอบผ่านแล้วจะต้องได้ค่าแรงตาม มาตรฐานที่กำหนดนะครับเข้าใจว่าจะสูงกว่าขั้นต่ำจะ
ทางเจียไตเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ประเทศไทยที่ว่า
ขออนุญาตนะคะ
มีการ
เดี๋ยวเปิดไมค์ให้
โทษทีครับ คือคือในในใน นามของบริษัทเจียไตนะฮะที่มีความยินดีมากที่ได้มาร่วมในโครงการนี้พร้อมกับหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานของคูโบต้าแล้วก็ทางคอสโนนะครับ คือ เราเองเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์หรือนโยบายเนี่ยในการที่จะพัฒนานวัตกรรมทางการเกษตรที่จะให้มันเกิดความยั่งยืนนะฮะถึงกับผู้บริโภคนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของเรานะครับโดยที่ทางเจียไตเองเนี่ยมี องค์ประกอบโดยที่มีปัจจัยการผลิตทางการเกษตรเนี่ยครบสมบูรณ์ ทุกด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะครับปุ๋ยอาหารอาหารพืชนะครับแล้วก็อารักขาพืชแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีการเพาะปลูกโรงเรือนนะครับพร้อมทั้ง การ ที่จะพัฒนา ให้กับเกษตรกรเนี่ยซึ่งในโครงการอันเนี้ย ของคูโบต้า Agri e-Learning นี่นะครับ เราจะเน้นหนักไปทางคือพืชผักใบ ที่จะให้เหมาะสมกับตัวผู้ที่ ประสบภาวะใน การระบาดของโควิด ซึ่งจะมีโอกาสที่จะมีมีเวลาว่างแล้วอาจจะกลับไป ทำงานหรือเพาะปลูกการเกษตรนะครับ แล้วก็เราก็จะมีพันธุ์แตงโมซึ่งเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นที่เหมาะสมกับ ผู้บริโภค แล้วก็เป็นการขยายเพิ่มรายได้นะฮะ และในบางส่วนก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเอาไว้บริโภคเองนะครับ เรามีทั้งองค์ความรู้ในเรื่องวิธีการเพาะปลูก ซึ่งเราจะถ่ายทอดให้กับผู้ที่มีความสนใจนะฮะที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ให้ได้
ของในส่วนของระบบของการเรียนออนไลน์ตรงนี้นะครับ จริงๆถามว่าตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับมันมีมา นานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันหยุดนิ่งไหมนะครับ มันไม่หยุดนิ่งนะครับ เพราะว่าระบบเหล่านี้เนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปไกลจากเดิมมากๆนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของปีที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องด้วยปีนี้ด้วยนะครับ ด้วยภาวะของโควิดนะครับทำให้เราจะต้องไปสู่ของ social distancing กันมากขึ้นนะครับ เราจะต้องมีการเราจะมานั่งในห้องเรียนอาจจะแบบมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยตัว solution ของ online learning ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรับกับการเรียนในรูปแบบใหม่ได้อย่างที่ดีมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของ online learning ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้แค่อยู่ในกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาทั่วไปละนะครับ มันได้ขยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ training ในองค์กรนะครับ หรือขยายไปสู่การ training ในระดับของวิชาชีพต่างๆ ตอนนี้นะครับ ก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความยินดีอย่างมากเลยที่ทางคูโบต้านะครับ แล้วก็ทางพันธมิตรนะครับได้ชวน Foursquare นะครับ ได้เข้ามาร่วมนะครับ ที่จะทำในส่วนของ online learning ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปสู่ของภาคการเกษตรนะครับ ก็นับว่าได้ขยาย นวัตกรรมตรงนี้เนี่ยไปสู่ ภาคธุรกิจใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าทำไมเราถึงจะต้อง มีการเรียนออนไลน์นะครับ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งแหละมันเหมาะสมมากกับยุคของโควิดนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ตามนะครับว่ามันทำให้โอกาสของการเข้าถึงของความรู้เนี่ยนะครับ มันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าภาคแรงงานหรือว่าภาคเกษตรนะครับ ท่านใดก็ตามอยู่ตัว location ไหนของประเทศไทยก็ตามนะครับ ขอแค่ท่านเข้าถึงตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ด้วย mobile ด้วยแท็บเล็ตหรือด้วย พี ซี นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้พัฒนาความรู้เพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยได้ทันทีนะ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยของการเรียนออนไลน์เนี่ยได้พิสูจตัวเองมาพอสมควรแล้วนะครับ มันจะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นอยู่มากมายเลยนะครับ เพื่อที่จะการันตีได้ว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างของตัวของระบบที่เราร่วมกับทางคูโบต้าตรงนี้เองเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็จะต้องได้รับประกาศนียบัตรมาด้วยนะครับ ถึงจะได้ตรงนี้ไปได้นะครับก็